กดไลค์กดแชร์นะทุกคนดูที่ใต้คลิป
กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ครับ
ผมไปก่อนนะทุกคนอ้าวมันหนาวมากเลย
เอาอีกแล้วครับ ฝนตกนี่เด็กน้อยเล่นน้ำกันอีกแล้ว เออเบิ่งแต่ละคนครับ เห็นหอดดากกางเกงในก็บ่ใส่ เพื่อนเลยอ่ะ เอาเบิ่ง มื้อนี้เหลือสองคนครับนอกกันมันไปเฮ็ดงานเบิดครับผม อื้อหือ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่างเบสกลางดงนะครับ อ้าว นี่สิครับยามอยู่บ้านอยู่เฮือนครับรถก็ซ่อม รถซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ ฝนตกเด็กน้อยเล่นกันนะครับนี่ เวลาฝนตกปุ๊บนี่มันจะพากันมาปั๊บเลยครับ หันหนาวนะครับ นี่เอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้ยปุ้ย ขากลาย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ย อย่าจื้อ <laughs> อ่า อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
แชร์นะครับผม กดติดตามครับ ดูติดตามคลิปของผมเร็วๆ